คนอย่างผมอะ เปิดได้นะครับแต่ถอยไม่ได้ไงประเด็น นี่เหมาทุกแพ็คเหมาทุกแพ็คไป มาสวัสดีเพื่อนชาวefootballครับอยู่ผมPARUj CHANNELอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันปีใหม่นี้เนี่ยโอ้โหพี่โคก็ใจดีใจดีนะเขาให้เปิดแพ็คเนาะแพ็ค Epic สเปนฟรี2ครั้งนะตอนแรกหลายๆคนเนี่ยก็ทำใจเอาไว้แล้วนะคิดเอาไว้ว่าโอ้โหนี่เปิด Epic ฟรีน่าจะได้แบบ Epic เน้นๆนะครับที่ไหนได้ดันเป็นแพ็ค Epic นะครับสุดท้ายแล้วต้องลุ้นนะไม่ได้ชัวร์ๆนะครับก็นะหลายๆคนนะครับก็อยู่บ้านนะครับฉลองนะครับข้ามปีเนาะสำหรับผมก็มาเปิดแพ็คข้ามปีกันเลยนะครับไหนๆก็ให้มาแล้วนะ นับอยู่บ้านเฉยๆก็เปิดแพ็คข้ามปีเลยกันนะเปิดฟรี2ครั้งขอให้ได้ขอให้โดนนะครับใจสักคนก็ได้เด็ดสุดคือโยฮันคลับนะโยฮันคลับเนี่ยตัน103ในสไตล์ hole player นะครับเรียกว่าเล่นง่ายเข้ามือนะใครได้ไปนี่คุ้มจัดๆนะถ้าเปิดฟรีได้นะขอให้พี่โคแจกนะครับไหนๆก็โอ้โหเขามาแจกตอน4 ทุ่มนะส่วนผมมาเปิดประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับก็ขอให้เปิดแบบเปิดได้ตัวดีๆข้ามปีแล้วกันนะหวังว่าพี่โคจะไม่ใจร้ายนะครับหวังว่าพี่โคจะไม่ใจร้ายนะปีนี้เสียเงินเสียทองกับพี่เยอะแล้วผมขอคืนทุนบ้างเถอะนะครับผมขอคืนทุนบ้างเถอะ ไป มาพี่โค โอ้โห มืดตึ๊บโอ้โห มืดตึ๊บอะเพื่อนๆโหดเกินโหดเกิน3 ดาวด้วยมืดตึ๊บโอ้โห จบเลยขอลบด้วยนะครับไม่ดีขอลบเลยนะฮะไป มาเปิดแพ็คข้ามปีดูทรงแล้วน่าจะข้ามเลยแพ็คนี้โอ้โห ฟรี2ครั้งดูท่าจะไม่ได้เลยอ่ะ ไป มา ขอเถอะว่าพี่โคขอเถอะว่าพี่โค ปีนี้นะครับผมหมดกับพี่เยอะแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห คือมันจะไม่ให้ใครเลยใช่ไหม ดูดินะคือมันจะไม่ให้ใครเลยใช่ไหมของฟรีอะ ดูมันทำนะครับคือกะจะแบบโอ้โหต้องเสียเงินเท่านั้นถึงจะได้ ดูทรงแล้ว คือจะเอาเงินอย่างเดียวเลยอะพี่ใบเวเอาเงินแล้วอะ เอาไงดีเพื่อนๆ900ทองไหมนะครับไหนๆก็มาเปิดแล้วส่งท้ายปีด้วยนะครับน่าจะแพ็คสุดท้ายของปีนี้นะครับแพ็ค Epic เนาะก็นะครับก็จริงๆแล้วแพ็คนี้ก็อยู่ข้ามปีแหละนะครับโอ้โห เปิดฟรี2ครั้งผมยังไม่ได้ใครเลยอะนะครับต้องได้แล้วมั้งโยฮันครับ นะฮะโยฮันครับต้องมาแล้วแหละนะครับมา เอา ไป ไปนี่คือผมไปนะ ไปแพ็คอื่นดีกว่านะครับ ดูท่าจะไม่คุ้มแล้ว โอ้โหถ้าเกิด 900 ทองไม่ได้ผมว่าผมพอนะครับ ไหนๆก็มาทำคลิปเปิดแพ็คข้ามปีนะ ขอสักคนนึงเถอะนะครับ 900 ทองขอคนนึงเถอะ ไปลาอูกอนซาเลสก็ได้ ฟึบโอ้โห ทรงนี้ชัดเจน รู้เลยอย่างเงี้ย ทรงเนี้ยรู้เลยไม่ได้ใครครับผม โอ้โหยังจบคลิปนี้ โอ้โห ดูดินะ เศร้าใจเลยพี่ โอ้โห เอ็งมาทำไมเนี่ยนะครับ การ์ดไฮไลท์ โอ้ แม่งเอ้ย <laughs> ถ้าเอ็งคิดว่าพี่จะพอฝันไปเถอะ คนอย่างพี่เปิดมาขนาดนี้แล้ว มันต้องได้สักคนทำคลิปมาโชว์คนดูทั้งที จะไม่ออกเลยได้ยังไงปะ ดูราอูนะครับกอนซาเลสนะครับพูดไปเรื่อยเลยนะครับปะ ยังมีฟอร์รันอีกนะครับ ดูฟอร์รัน2ทีแล้วกันนะครับไป คือมันมาทำคลิปทั้งทีอะเพื่อนๆเอ้ยเข้าใจปะเข้าใจไหมคือมันจะไม่ออกใครมันไม่ได้แล้วนะครับ คือ900ทองอ่ะอีกทีนึงผมขอเถอะวะ โยฮันครับนะครับผมยังโอ้โหเรียกว่าผมไม่เคยใช้โยฮันครับมานานมากนะครับ หลายภาคแล้วที่ยังไม่ได้ใช้มานะเพราะว่าภาคที่แล้วก็เปิดไม่ออกนะภาคนี้ตา103ผมว่าต้องมาแล้วแหละนะครับ ถ้าไม่ได้โยฮันครับ ก็ขอราอูได้ไหมครับ มา ชึบชึบไป คนอย่างผมอะ เปิดได้นะครับ แต่ถอยไม่ได้ไงประเด็น นี่เหมาทุกแพ็คเหมาทุกแพ็คไป มา ฟึบโอ้โห เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เงียบกิ๊บอ่ะโอ้โห อะไรวะ เฮ้ยเป็นไปได้นะครับโอ้โห ไฮไลท์โอ้โห